เคล็ดวิชา คาถาที่ชนะไสยศาสตร์มนต์ดำต่างๆ
สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี หรือสมเด็จโต ท่านเป็นพระภิกษุในมหานิกาย ท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร ในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 สมเด็จโตนั้นท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่ 1 ท่านได้สร้างพระสมเด็จที่ยอมรับมีชื่อเสียง และเป็นที่สะสมของนักสะสมนักบูชาวัตถุมงคลในสมัยปัจจุบัน มีสนนราคาบูชากันเป็นหลักล้านบาท และดูเหมือนว่าจะขยับสูงขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป สมเด็จโตท่านมีคาถาวิเศษบทหนึ่ง ที่ท่านจะภาวนาก่อนนอน ซึ่งมีอานุภาพในการป้องกันภัยอันตรายต่างๆ จากภูตผีปีศาจและคุณไสยมนต์ดำต่างๆ ในวิดีโอนี้จะกล่าวถึงประสบการณ์คุณวิเศษของคาถาและวิธีการเขียนยันต์ ในสมัยที่สมเด็จโต ท่านออกธุดงค์เพื่อฝึกฝนจิตใจของตนเอง ท่านได้มาปรากฏในเขตดงพญาไฟ ซึ่งเป็นเขตที่อยู่ใกล้ชายแดนของประเทศเขมร ในสมัยนั้น เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์และภูตผีวิญญาณ ตลอดจนชาวบ้านที่มีเวทมนต์คาถาและเล่นคุณไสยกันอยู่อย่างมากมาย ในที่ดินแห่งนี้มีหมอทำผล ซึ่งมีวิชาอาคมแก่กล้า สำเร็จวิชาไสยศาสตร์ขั้นสูง หมอธรรมท่านนี้มักจะทดสอบพระธุดงค์ที่เดินทางผ่านไปเสมอ เพื่อทดสอบภูมิจิตภูมิธรรมเท่านั้น ไม่ได้หวังที่จะทำร้ายแต่ประการใด หมอธรรมท่านได้ส่งสัตว์อาคม ซึ่งเป็นพระเวทชั้นสูงได้แก่ตะขาบและวัวธนูบังคับด้วยสมาธิให้ทำตามที่ตนต้องการได้ แต่สัตว์อาคมดังกล่าวไม่สามารถที่จะเข้าไปในอาณาบริเวณที่สมเด็จโตท่านปรากฏได้ นอกจากนี้หมอธรรมยังได้ส่งโหงพาย ซึ่งเป็นผีตายโหงตายพาย และหนังวัว ซึ่งเป็นวิชาไสยศาสตร์ขั้นสูง ลงอักขระในหนังควายเพียงแค่อักษร4คำ นำกะลามาครอบหนังควาย นำน้ำมะพร้าวทำเป็นน้ำมนต์รด และเคาะด้วยหวายอาคม เสกจนหนังควายหดลงเท่าเข็ม และใช้สมาธิบังคับทิศทาง แต่วิชาเหล่านี้ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปในบริเวณที่พัก ของสมเด็จโตได้ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อการทดสอบทราบแล้วว่าสมเด็จโตท่านมีพลังจิตมาก วิชาไสยศาสตร์ขั้นสูงไม่สามารถที่จะทำอันตรายท่านได้ หมอธรรมจึงได้เข้าไปกราบนมัสการสมเด็จโต และเล่าความจริงให้ฟัง เพื่อที่จะฝากตัวเป็นศิษย์ และขอทดสอบวิชาว่า วิชาอะไรที่สมเด็จโตได้สวด ทำไมจึงมีอานุภาพป้องกันคุณไสยมนต์ดำขั้นสูงได้ถึงเพียงนี้ สมเด็จโตท่านได้เมตตา เล่าให้ฟังว่า
คาถาที่อาตมาสวดก็คือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สวดจนมีจิตสงบนิ่ง จึงได้แผ่ส่วนกุศลไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย แล้วก็อาตมาก็จำวัด นอนเป็นปกติ
หมอทำผล จึงได้ บอกแก่สมเด็จโตให้งดการสวดมนต์บทนี้ก่อนนอน คืนนี้ จะส่งตะขาบมาอีก แต่จะไม่ให้ตะขาบนั้นทำอันตรายสมเด็จโตเป็นอันขาด เมื่อสมเด็จโตได้รับฟังแล้วจึงรับปาก ตกมาคืนวันนั้นหมอทำผล ได้ส่งตะขาบตัวใหญ่หนึ่งตัว มันพยายามจะเข้ามาในกฎ เสียงดังกุกกักกุกกักเกิดขึ้น ทำให้สมเด็จโตท่านได้สติ ตื่นขึ้นจากการนอนหลับ แล้วท่านได้จุดเทียนขึ้นภายในกฎ และได้เห็นตะขาบตัวใหญ่ กำลังจะเลื้อยเข้ามาใกล้ตัวท่าน สมเด็จโตท่านรู้สึกตกใจ จึงได้กล่าวคำสวดมนต์บทไตรสรณคม ทันใดนั้นเสียงกุกกัก และตะขาบ ที่อยู่ตรงหน้าท่าน ก็อันตรธานหายไป ตื่นขึ้นมาหมอทำผลก็มากราบสมเด็จโตว่าบทสวดมนต์ของสมเด็จโตนั้นสามารถที่จะป้องกันคุณไสยมนต์ดำไสยศาสตร์ขั้นสูงได้ ลำดับต่อไปจะสาธิตการลงยันต์พระไตรสรณคม
จตุยันตังสันตังวิกึงคะเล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 สนธิยันตังสันตังวิกึงคะเลสนธิยันตังสันตังวิกึงคะเลอัตถิยันตังสันตังวิกึงคะเลสนธิยันตังสันตังวิกึงคะเลอัตถิยันตังสันตังวิกึงคะเลสนธิยันตังสันตังวิกึงคะเลอัตถิยันตังสันตังวิกึงคะเลสนธิยันตังสันตังวิกึงคะเลอัตถิยันตังสันตังวิกึงคะเลสนธิยันตังสันตังวิกึงคะเลอัตถิยันตังสันตังวิกึงคะเลสนธิยันตังสันตังวิกึงคะเลอัตถิยันตังสันตังวิกึงคะเลสนธิยันตังสันตังวิกึงคะเลอัตถิยันตังสันตังวิกึงคะเลสนธิยันตังสันตังวิกึงคะเลอัตถิยันตังสันตังวิกึงคะเลอักขระยันตังอุปัชชติภุอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเลอักขระยันตังอุปัชชติทังอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเลอักขระยันตังอุปัชชติสะอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเลอักขระยันตังอุปัชชติละอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเลอักขระยันตังอุปัชชตินังอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเลอักขระยันตังอุปัชชติคะอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเลอักขระยันตังอุปัชชติฉาอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเลอักขระยันตังอุปัชชติมิอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติทะ อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติมัง อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติสะ อักขระยันตังสันตังวิกึง คะเล อักขระยันตังอุปัสสติละ อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสตินัง อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติคะ อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติสา อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติมิ อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติ สัง อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติคัง อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติ สะอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติละอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสตินังอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติคะ อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติชา อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติมิ อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล มะ สีสพุทธาปนะชายเต อะองคะพุทธาปนะชายเต อุบาทะพุทธาปนะ ชายเต จตุโกนจามหายันตัง พมภักสะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเล จตุโกนจามหายันตังพมภักสะมเหสุรัง ยันตังสันตังวิกึงคะเล จตุโกนจามหายันตังพมภักสะมเหสุรัง ยันตังสันตังวิกึงคะเล จตุโกนจามหายันตัง พมภักสะมเหสุรัง ยันตังสันตังวิกลึงคะเล ลำดับต่อไปจะกล่าวถึงคาถาที่ใช้ในการปลุกเสก คาถาที่ใช้ในการปลุกเสกมีอยู่สองบทคือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ให้ปลุกเสกเป็นจำนวน 108 จบ บทที่สองในการปลุกเสกคือ พุทโธแผงฤทธิ์ ผู้ใดทำผิดแพ้ฤทธิ์ด้วยพระพุทโธ ธัมโมแผงฤทธิ์ ผู้ใดทำผิดแพ้ฤทธิ์ด้วยพระธัมโม สังโฆแผงฤทธิ์ ผู้ใดทำผิดแพ้ฤทธิ์ด้วยพระสังโฆ ให้ปลุกเสกเป็นจำนวน 108 จบ
ท้ายที่สุดนี้ขอบุญบารมีของสมเด็จโต จงอำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่รับชม จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเทอญ สวัสดีครับ Jarn Watwa